สวัสดีครับผม คลิปนี้เราจะมา ตรวจสอบพระสมเด็จเบื้องต้นกันนะครับผม พระองค์นี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ อกครุฑเศียรบาตรนะครับผม เนื้อองค์พระจะเป็น สีเนื้อก้านดอกมะลินะครับผม ขนาดของ องค์พระ สูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ กว้างประมาณ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ และหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผม ลักษณะขององค์พระก็จะมีการ ชำรุดแตกหักนะครับ ด้านซ้าย ทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ เนื่องจากการตกนะฮะ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับผม จับมาส่องดูแล้วก็เกิดการหล่นนะครับผม โดย เนื้อหาขององค์พระแล้ว จะเห็นได้ว่า ด้านฐานฐานขององค์พระนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีเส้นพระทิพย์นะครับ หรือว่าฐานแซมนะครับ แต่ เมื่อดูชัดๆแล้ว ไม่ใช่นะครับ จะเป็นขอบ ขอบของฐานนะฮะ เห็นไหมฮะ ขอบของฐานแล้วตรงกลางนี้ ตรงกลาง ตรงกลางของฐาน ฐานสอง จะนูน จะนูนขึ้นนะฮะ แล้วจะมีขอบสองข้างของฐานสองนะฮะ ถ้ามองด้วยความผิวเผิน คิดว่าเป็นเส้นทิพย์นะครับ มีหู สองข้างนะครับ ข้างหนึ่งชัด ข้างข้างซ้ายนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ข้างขวานี่ชัดนะครับ เกศขององค์พระ คล้ายๆเกศบัวตูมนะครับผม ในพิมพ์นี้นะครับ แขน มีความเรียว เรียวบางนะครับ แขน ซุ้ม ซุ้มค่อนข้างจะเล็กนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าขององค์พระนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ จะเห็นว่า มีรอยแตกหักชำรุดนะครับ ผมได้ซ่อมเมื่อประมาณสัก สักห้าหกปีที่แล้วนะครับ โดยการใช้ไข่ขาว นะครับ ในการ ทาประสานเนื้อพระให้เข้ากันนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ความหนานะครับ ความหนาของพระก็จะหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การทดสอบการดูดติดของแม่เหล็กกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี ส่วนผสมของ เหล็กไหลไพดำ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แม่เหล็กก็จะดูดติดอ่อนๆนะครับผม นี่ครับ มาเบาๆนะครับ แม่เหล็กนะครับ ดูดติดเบาๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม เนี่ยฮะ มาเบาๆนะครับผม ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูด ลักษณะนี้ก็จะไม่ติดนะครับ ถ้าวางตั้ง ให้ได้องศาแล้วก็จะดูดติดเบาๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ภายเนื้อเนื้อมวลสารภายในองค์พระนะครับ ว่ามี มวลสารอะไรบ้างนะครับ อยู่ภายในองค์พระนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ ใบหน้าของ องค์พระนะครับผม จะเห็นได้ว่ามี การยุบย่นพอสมควรนะครับ สีแดงๆตรงนี้น่าจะเป็นว่านนะครับผม สีเทาๆ สีดำๆนี่น่าจะเป็น มวลสารที่เป็นว่านนะครับ เหี่ยวยุบย่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันต่อไปนะครับผม นี้หน้าอกของพระนะครับผม สังเกตได้ว่า ทั่วองค์พระจะมีการเหี่ยวยุบย่นนะครับ มีคราบแคลไซต์ เกิดขึ้นนะครับผม อันนี้วงแขนนะฮะ อันนี้จะเป็นเศษหิน เศษหินนะครับผม นี่ครับ เศษหิน เม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า <coughs> องค์พระเป็นหลุมนะครับ เห็นไหมครับ มวลสารยุบลงไปนะครับ นี่นะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ มวลสารจะยุบลงไปนะครับ นี่ครับ เม็ดสีดำๆนี่นะครับผม ทั่วองค์พระจะมี การยุบย่นทั่วองค์พระนะครับผม แสดงถึงความเก่า และอายุขององค์พระนะครับผม อันนี้ก็เศษหินนะครับ เศษหินสีเทานะครับผม นี่ครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น เม็ดผงวิเศษนะครับ สามจุดนี่นะครับผม เป็นเม็ดผงวิเศษนะครับ แดงๆนี่น่าจะเป็นว่านนะครับ มวลสารค่อนข้างจะน้อยนะครับ องค์พระ นะครับ จะเห็นความยุบย่นด้านหลังองค์พระนะครับผม มวลสารก็มีพอประมาณนะครับผม จะเห็น เม็ด ผงวิเศษก็กระจายทั่วองค์นะครับผม อันนี้เจอก้อนแรกนะครับ อันนี้เม็ด เม็ดอิฐพระกำแพงนะครับผม อันนี้ก็เม็ดผงวิเศษนะครับผม นี่ครับ เนื้อมวลสาร กระจายทั่วองค์ครับ ปริมาณไม่มีไม่มากนะครับ มีอาจจะไม่ครบนะครับ ในพระยุค ยุคต้นๆนะครับผม อันนี้ผงฐานนะครับ สีดำ นี่ก็คือมวลสาร ที่มีอยู่ภายในองค์พระนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ พระ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์อกครุฑ เศียรบาตรนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม